สิ่งสำคัญของการป้องกันกำจัดแมลงในกลุ่มของแมลงข้าวเนี่ยอยากจะฝากไว้ว่าคือว่า เอ่อเวลาที่เราปลูกข้าวจริงๆเนี่ยพูดถึงปลูกพืชอื่นๆด้วยสิ่งสำคัญมากก็คือการที่เราจะต้องรู้ว่า ขณะนี้ในแปลงพืชของเรานั้นมีแมลงศัตรูระบาดมากน้อยแค่ไหน เพราะในการปลูกพืชอย่างหนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่มีแมลงศัตรูอย่างเดียว มันอาจจะมีแมลงอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเราเรียกว่าเป็นแมลงที่เป็นประโยชน์ในนาข้าวก็เช่นกันนะคะ เอ่อมันมีแมลงศัตรูระบาดโดยธรรมชาติถ้าเป็นแปลงที่มีการใช้สารเคมีน้อยหรือไม่ใช้เลย เราจะพบแมลงศัตรูธรรมชาติค่อนข้างที่จะเยอะอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นการสำรวจแมลงเบื้องต้นจะเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์มากเราจะได้รู้ว่าขณะนี้ แปลงเรามีแมลงศัตรูพืชระบาดแล้วก็มีแมลงศัตรูธรรมชาติหรือว่าแมลงที่เป็นประโยชน์เนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะคะ การสำรวจเราอาจจะสำรวจโดยการที่สำรวจด้วยตาเปล่าก็คือเดินลงไปในนาข้าว แล้วก็ตรวจนับหรือว่าวิธีการก็คือแหวกนาข้าวแล้วก็ดูนะคะ ดู ซ้ายขวาดูให้รอบนะคะ ต้นเป้าหมายหลักต้นหนึ่งแล้วก็รอบๆโดยรอบนะคะให้ดูว่าเราเจอทั้งตัวที่เป็นศัตรูข้าวตัวที่เป็นแมลงที่เป็นประโยชน์ อีกวิธีหนึ่งในพื้นที่ใหญ่ๆเราอาจจะทำงานไม่พอไม่ทัน ใช้ตัวช่วยก็คือการใช้สวิงโฉบการใช้สวิงโฉบก็คือการเดินพยายามเดินให้มันไงให้มันครอบคลุมแปลงมากที่สุดอาจจะเดินเส้นทะแยงมุมในพื้นที่ของเรา เส้นเดียวหรือสองเส้นตัดเฉียงกัน นะคะแล้วก็สุ่ม แล้วก็เราเอามานับซึ่งตรงนี้จะสะดวกในการที่เราจะมาตรวจดูในที่ร่มนะคะว่าเออที่เราโฉบมาเนี่ยในจำนวนกี่ครั้งของการโฉบเรามีแมลงศัตรูข้าวกี่เท่าไหร่มีแมลงศัตรูธรรมชาติเท่าไหร่นะคะแล้วเราค่อยมาตัดสินใจว่าเราจะใช้วิธีการป้องกันกำจัดอย่างไร นะคะ การการสำรวจแมลงนั้นควรทำตลอดเวลาของการปลูกข้าวนี่คือวิธีการหลักๆที่อยากให้ทำเลยคราวนี้วิธีการอย่างอื่นที่เราจะช่วยด้วยล่ะ ในขณะที่เราปลูกข้าวไปปุ๊บเนี่ยอย่างที่บอกเมื่อกี้มีแมลงอย่างเช่นแมลงสิงเขาสามารถอาศัยอยู่บนวัชพืชได้ด้วย ปัญหาหลักก็คือการกำจัดวัชพืชรอบๆแปลงส่วนใหญ่ผู้ปลูกข้าวมักจะนึกถึงว่าการกำจัดวัชพืชในนาข้าวอย่างเดียว แต่รอบๆแปลงมักจะไม่ค่อยสนใจ รอบๆแปลงอาจจะเป็นที่อาศัยของแมลงหลายๆตัวได้นะคะอันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งที่ต้องระวังด้วยนะคะเพราะฉะนั้นการกำจัดวัชพืชตลอดเวลาของการปลูกข้าว การปลูกข้าวให้มีระยะห่างพอสมควรเพื่อที่จะให้มีการระบายของ ลมนะคะอันนี้จะช่วย หรือ บางครั้งแมลงระบาดอย่างเช่นเพี้ยกระโดดสีน้ำตาล เพี้ยกระโดดสีน้ำตาลเป็นแมลงที่ชอบ อาอาศัย อยู่เหนือน้ำเหนือระดับน้ำของต้นข้าวเนี่ยประมาณสามสิบเซน วิธีการป้องกันกำจัดอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าเป็นในระยะต้นข้าวที่ มันยังไม่สูงมากนัก วิธีการที่หนึ่งก็คือปล่อยน้ำให้ท่วมข้าวเลย คือถ้าเราท่วมข้าวประมาณสักสองสามสองวัน จะไม่มีผลต่อต้นข้าวแต่ทำให้เพี้ยกระโดดสีน้ำตาลอยู่ไม่ได้ นะคะคือท่วมเข้าไปนะคะอันนี้คือวิธีการอย่างหนึ่ง ซึ่งอย่างในกรณีของเพี้ยไฟก็ช่วยได้ด้วยเพราะเพี้ยไฟเป็นแมลงที่ไม่ชอบความชื้นนะคะ หรือในกรณีของการที่เราปล่อยน้ำให้แห้งไปเลย นะคะเพราะมันไม่มีความชื้นเขาก็อยู่ไม่ได้เขาก็ไม่ก็ก็ไม่เหมาะต่อการอยู่ของเขาก็จะลด ถามว่ามันจะกำจัดได้ทีเดียวเลยหมดไหมมันลดปริมาณลงนะคะอันนี้คือตลอดเวลาเราเรียกว่าเป็นวิธีเกตกรรม นะ กับวิธีการที่เราสำรวจในแปลงข้าวแล้วเราพบว่ามันมีแมลงตัวที่เป็นประโยชน์ เราช่วยให้เขาอยู่ในแปลงข้าวเราได้ นะคะก็คือเราเรียกว่าเป็นการอนุรักษ์แมลงที่เป็นศัตรูธรรมชาตินะคะ ทุกแมลงศัตรูพืชทุกตัวเนี่ยจะมีแรงแมลงศัตรูธรรมชาติอยู่แล้วนะคะอย่างที่เราเห็นทั่วๆไปเนี่ยบางทีเราไม่คิดว่าพวกนี้เป็นแมลงที่เป็นประโยชน์อย่างแมลงปอที่เราเห็นบินอยู่ในนาข้าว หรือแม้กระทั่งตัวที่หลายๆคนมองว่าเขาเป็นศัตรูของคนก็คือก้นกระดก นะคะ ด้วงก้นกระดกที่ในทางการแพทย์ถือว่าเขาเป็นศัตรูทำให้เกิดรอยแผลนะคะแต่จริงๆแล้วมันเป็นประโยชน์ในนาข้าวมากๆเพราะมันกินแมลงอื่นนะคะ เราพยายามทำยังไงที่จะอนุรักษ์แมลงพวกนี้ไว้ก็คือหนึ่งเวลาที่เราจะใช้สารเคมีจากการสำรวจเรารู้ว่าตอนนี้แมลงที่เป็นประโยชน์เนี่ยมันมีเยอะ เราปล่อยมันไว้ก่อนได้ไหม เรายังไม่ใช้สารเคมีเพราะว่า แมลงศัตรูธรรมชาตินั้นจะอ่อนแอต่อสารเคมีค่อนข้างมาก เพราะฉะนั้นเราพยายามอนุรักษ์เขาให้อยู่ในแปลงเราให้นานที่สุดนะคะ อันนี้คือการใช้ในแง่ของทางด้านเราเรียกว่าชีววิธีใช้แมลงกำจัดแมลง แต่ชีววิธีมันยังมีอีกวิธีหนึ่งก็คือว่า เราอาจจะใช้เชื้อจุลินทรีย์ปัจจุบันนี้เราจะพบว่าเราจะมียาเชื้อหลายๆตัวที่เราใช้กันในนาข้าวเราก็สามารถใช้ได้ แต่การใช้เชื้อจุลินทรีย์ไม่ว่าจะเป็นเชื้อราเชื้อแบคทีเรียนะคะ สองตัวนี้ ให้นึกถึงว่ามันต้องมีปัจจัยเรื่องของความชื้นนะคะ ในฤดูฝนจะใช้ได้ค่อนข้างที่จะดีเพราะว่า เชื้อจุลินทรีย์สองตัวนี้ต้องอาศัยความชื้นในการเจริญเติบโต ให้เรานึกถึงภาพอย่างเชื้อราเนี่ยนึกถึงภาพเรื่องเรื่องของการปลูกเห็ด นะคะมันต้องมีความชื้นเชื้อมันถึงจะเดินเหมือนกันการใช้เชื้อราในนาข้าวเนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งราขาวและราเขียว ราขาวชื่อวิทยาศาสตร์ก็จะเป็นบูเรียบาเซนานะคะตัวนี้ใช้ได้กับแมลงหลายๆตัวอย่างเช่นหนอนผีเสื้อหรือว่าพวกเพี้ยจะใช้ได้แต่การฉีดพ่นในฉีดพ่นของพวกเชื้อจุลินทรีย์นั้นมีข้อหลักสำคัญก็คือต้องฉีดให้ถูกตัวแมลง และต้องฉีดในเวลาที่ ตอนเย็นคือหลังจากบ่ายสามโมงเย็นไปแล้วเพราะต้องอาศัยความเย็นเพราะว่าในช่วงเวลาตอนกลางวันเนี่ย แสงแดดเนี่ยจะจะมีผลทำให้เชื้อเนี่ยไม่ทำงานนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องพึงระวังแต่ถามว่าการใช้เชื้อจุลินทรีย์มันปลอดภัยนะคะเพราะว่ามันจะไม่ทำลาย ผู้ผู้ใช้ไม่ทำลายต่อสิ่งแวดล้อมเพราะว่าแต่พวกนี้มีข้อเสียก็คือสลายตัวเร็วเพราะฉะนั้นการใช้เชื้อจุลินทรีย์นั้นอาจต้องใช้ต่อเนื่องนะคะ สองสาม วันครั้งแล้วก็ใช้ต่อเนื่องสักสามครั้งหรือสี่ครั้งแล้วถึงจะหยุดได้นะคะ อันนี้คือการใช้เชื้อจุลินทรีย์นะหรือว่าถ้าเราจำเป็นจริงๆเราจะต้องใช้สารเคมีการใช้สารเคมี มีสิ่งที่ต้องฝากไว้ก็คือว่าคุณต้องรู้ว่าแมลงตัวที่ระบาดตอนนี้เนี่ยมันเป็นแมลงประเภทไหน เพราะอาจารย์พูดแล้วว่าถ้ากรณีเพี้ยจะเป็นพวกปากเจาะดูด ถ้าเป็นพวกผีเสื้อหรือหนอนหรือด้วง พวกนี้จะเป็นพวกปากกัดกิน มันต่างกันยังไงระหว่างเจาะดูดกับกัดกินคือเจาะดูดเนี่ยเขาจะแทงปากเข้าไปดูดน้ำเลี้ยงข้างในต้นพืช แต่ถ้ากัดกินคือจะกัดกินส่วนของใบพืชทำให้เกิดรอยว้าแหว่ง เพราะฉะนั้นการใช้สารเคมีถ้าคุณต้องการกำจัดเพี้ยคุณไปใช้สารประเภทที่กินตายคำว่ากินตายนั้นจะต้องฉีดพ่นให้มันเคลือบอยู่บนใบพืชแล้วแมลงมากิน การประสิทธิภาพของยาจะค่อนข้างน้อย การป้องกันกำจัดหรือว่าการใช้สารเคมีกับพวกปากเจาะดูดคุณต้องใช้ พวกดูดซึมคือให้มันเข้าไปตามท่อน้ำท่ออาหาร หรือว่าฉีดแล้วให้มันเข้าไปตามรูปากใบ นะคะแล้วแมลงถึงจะดูดเอาเอา ฤทธิ์ของยาเข้าไปนะคะเพราะฉะนั้น การสำรวจแมลงก็ยังเป็นปัจจัยสำคัญคุณจะได้รู้ว่าตอนนี้แมลงของคุณเนี่ยมันเป็นพวกปากเจาะดูดหรือว่าเป็นพวกปากกัดกิน แล้วถึงจะไปตัดสินใจเลือกว่าใช้สารเคมีตัวไหน นะคะอันนี้ก็เลยอยากจะฝากไว้ว่า จริงๆในแง่ของการป้องกันกำจัดแมลงในในนาข้าวเนี่ย สิ่งสำคัญก็คือให้เราใช้วิธีการที่เราเรียกว่าบริหารจัดการศัตรูพืชก็คือมีการสำรวจ แล้วก็ดูว่าสภาพของแปลงตอนนี้เป็นยังไงสภาพแวดล้อมเป็นยังไงนั่นคือหมายความว่ามันมีฝนไหมมันกำลังจะมีฝนไหมถ้ามันกำลังมีฝนเนี่ย แมลงหลายๆตัวที่มันระบาดอยู่อย่างเช่นพวกเพี้ยเนี่ยมันอาจจะลด ความรุนแรงลงนะคะหรือว่า สภาพตอนนี้เนี่ยมันเหมาะต่อการที่จะใช้สารเคมีกลุ่มไหนหรือใช้สารจุลินทรีย์เราก็จะเลือกใช้ให้ได้มากขึ้นนะคะอันนี้ก็เลยเป็นเรื่องที่ฝากไว้ในเรื่อง เรื่องย่อๆในเรื่องของแมลงศัตรูพืชกับ วิธีการป้องกันกำจัด